ผู้ใดอ้ายภาษาหักอ่ะ
โอ้ยสื่อเพลงเพิ่นแหม เออ
โอ้ยอย่าว่าอ้ายเถอะ
แต่เงินอ้ายกันหยัง ข่อยอายุสิบแปดปีนึงไง
โอ้ยเป็นมาสิบแปดต่อ
สิบแปดหรือแปดสิบเอ็ดล่ะ
สิบแปด
เอามาร้องเพลงกีฬามา เออเอา ตุปู ตุปู
สคริปต์แมวลานี่คือสคริปต์ที่ไม่ได้นัดกันไว้นะครับเทิงนักร้องเทิง
มาเก็บสกิปพอเราไปเรียนสกิปมาหลักจากใจ
เทิงนักร้องเทิงนักดนตรี
จ้า
ทุกคนจะว่าได้มีสคริปต์
สิมาออก ออกมา
คิดอะไรได้ก็จะเล่นไปแบบนี้นะครับ
ออกมาลีเซลินกัน
แมน
เออลีมาลินกัน
หลานมันเป็นเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยก็จับเมื่อวานเนี่ยจับแอดมินกับนักดนตรีมาลอง
จ้า เมื่ออยากจะจับคนเมืองขึ้นมาลองกันนะ ปลาผัวมาเลยปลาผัวมาเลยอาย
เอาวาย
ไปมาลองได้ปลาผัวมาเลย
จะลองมาเลย
ปลาอีมาเลย
นี่หามจังไรบ่ถือ
มันก็มาเรียกทางไล่หัวหาหาเลยเอาว่าเป็นมักนะเฮาดิ
กล้องเต็มอยู่ ไหน
ทุกคนกับมักคือกันแนวของเสีย
แม่นบ่
เออกันเป็นตลกกันเป็นหมอลำนี่กันบ่มีแนวตีความคู่กันไปมันบ่เป็นตาฟัง
ก็เป็นแต่ว่า
เออ
แต่ว่าเขาก็เลือกเป่าเป่าบัก
เพลงยังก่อนเพลงยังก่อน
น้ำหนักน้อจ้ะ
สถานการณ์
เอามา
เลือกสถานการณ์พูด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
พ่อมอดมอนิเตอร์จ้า
ไปยังมานี่ไปยังมานี่ไปยังมานี่
เพลงยังบ่เนี่ย
หาผมไม่กิน
ฮะ
ที่หลาร้องเพลงแต่ละคนคืออยากร้องเพลงกัน
เอาเจ้าก็ลองเป็นจีละ
ว่าแต่ใส่ห่าง
ลองลองได้บ่
ร้องได้แล้วเนาะ
ตัว
จับครับเอาเครื่องขับคำนิดนึง
เอาเอาว่ามาว่ามา
นิดนึง เออ
น้องคนผู้ลอยน้องคนผู้ลอยแต่หีใหญ่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปออกทั้งสองทาง
สื่อเต็มเลย
เด็กน้อยหลาย
สื่อเต็มเลยร้องมาได้ไง
อันไหน
มันลามก
มองไหนล่าบุก
ลองลองจบบ่ลองจบบ่
จบแล้วเนาะ
อาจารย์มาขึ้นมาเต็มเต็มรู้ยังว่าสิลองให้จบเพลงนี้เอา
แค่
แล้วพี่เนี่ย
อ่า
ไม่ไงอยากนะมึง
ไม่เหรอ
ไอ้เป็นผู้ลอยไอ้เป็นผู้ลอยมันดูไหม ขี่มอเตอร์ไซค์เอาเอาไว้แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแรง มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเช้าแรง มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรังคนออกเกินงังกับตัวจะหัวแดงปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแจงผู้สาวแก้มแดงแจงกู ว้าย มันมาตีดีแต่จา น ปีให้ดีๆนะทอเอา
บักเต้ยบักเต้ย
อย่ามาลูกกระเดียกกูฟงออก พ่อใจร้าย เอากี่ละกี่ละลองเพลงไหนอีก
อ่ะ อีหลาลองเพลงอีหลาเองก่อน
จ้ะ
เออ
โอ้สาหัวไปนี่
ฮะ
โอ้ยสาอยู่
เออ
ถามว่าสาหัว ว่าสาจังได
มันก็เหม็นนี่
เอามึงดมหัวกูมึงสาบ่
ใช่
โอ้ยจะเป็นหนอ นี่นี่ถามนี่สาบ่จ้ะ
หัวจะไหนจะมาคือบักเผาปอกก็
มันคือแบบข้าวปอกก็เนี่ยใครตัว
หยัง
กลมลง
เออ
นั่นเกินกับลูกเกาลัดเขาขายไหม
โอ้ยเนี่ยกูมักมากตัวกูที่เศร้ากินมาที่นี่ละมาเนี่ย
กินแม่มันหรอก
มันโมเมนคือเก่าลัดคือหยัง
รุ่นนี้นะ ปอกออกมาเปียกกับสิว่าแตกเด้
เออ
แตกออกมาแล้วมันทั้งในเน่าในตั้งหักเนี่ยขัวว่าแปดมือว่าได้ขายเลยกับรุ่นนี้
ใส่เบิ้งลูก
ฉันได้จะคืนพ่อว่าปากเกาลัดด้วยเนี่ยไหม
มันโมเมนคือแบบเก่าลัด
คืออย่าง
เบิ่งดีๆเด้อ
คืออย่าง
กลุ่มลูกปั๊บ เจาะตรงกลางปั๊บเหี่ยวได้เลยนะ
เอาเพลงต่อไปผมเองครับ เพลงต่อไปมา
เอิ้นหางนางเอกหน่อยก็ได้
เออนะฮะนั่งเอกหน่อย
เพลงอะไรเพลงไหนเธอ
เพลงหลาเองนี่แหละ
เพลงไทยเอง
เพลงหลาเนี่ย
มันเขาจะมวนอย่างนี้ตั้งหอกสู
ถ้าเจ้าเอิญพ้นเขา
เอินพี่เอินน้องเขาหลังเวทีเขาในเวที
เอาหลังเวทีเอาไปหาญาติเจ้าที่อยู่หัน
หลัง ญาติไข่ผมมี
ว่าว่าควายงูไหม
พี่น้องที่อยู่มารอบนอกเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ในกันได้เลย
บ่ได้เสียมือถือไว้ใจน้องจนสั่นสายลมมาลันเบิดเนินเบิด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 หนาวแต่ว่าที่ทางงานบ้านเองไอ้บ่สิ่งใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้องน้องกับทำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสำนีหากกับพ่อสำนีก็เลยลงมานะ แต่บอกเป็นหยังศาสนาของเฮามันดอยอายไปเลยลอยทิมน้ำน้อยให้คอยหามหอยบ่คือตอละอาไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่ก็ติดอ่อนตอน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 นำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่สิสู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาในผู้หมอลำพอและบ่สู้น้องคนละน้องคอยพายุให้คืนมาอยู่แห่งใจให้ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคันว่าว่าไกลดาลาลืมง่ายฝ่าบ่พาเมื่อเป็ดสีสะเกตบ้านนอกว่าห่างบ่ได้ละอางเป็นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิทาเป็นตายเป็นหมาน้องกันสะกอนเพียงเป็นคนน้องว่าเนี่ยอายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแม่นโอลำอยากอีดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายอันคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ
ขอบคุณครับ ป้าพี่น้องเบอร์แต่ละแยก
ละละ
เออ
ละ
เปลี่ยนสูตรอยู่
ไอ้ไอ้ถามเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ใส่
เปลี่ยนสูตรอยู่
ไอ้ไอ้ไอ้ถามดูละ
ไอ้แม่ตัว
ไอ้โอ้ยอย่าว่าไอ้พอ
อ่ายีหลามากับใครลูก
แม่
เปลี่ยนเต็ม
เอา
นะ
มากับไผ่มึงว่ามาจากอนามัยเหมือนกัน
มาจากซอยอนามัยโอ้ยบอกว่ามีหู
เออ นั่งน้องนะว่าถือได้จะว่าของกันบ่ฟังบ่นั่นเนาะ
เออ
เออ
ระวัง
อุ้ยยางออกมากวนขี้โอพันตาป่ะเนี่ย
ระวังเด็กตกด้วยนะครับ
ชุด
บาสคือเปะ
บ่มันสวยเด้
ชุด
บ่มันสวยเด้
คืออย่าง
คืออย่าง
ถือฝังมาประมาณสองพันปี
พยศว่าคือผมว่า
ว่า
มันเซ็นสุดเนี่ยเขาคือคือ
คืออย่าง
คืออย่างไร
คืองูเหลี่ยมอีหมานี่ไหม
เอามันสูงมวนปนันติเดี๋ยวนี้
อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับหลังจากจบจากมันเพลงไปท่าแป้งแต่งหน้าสิขึ้นมางานโชว์นะครับใครจะเป็นคนร้อง
ครับ แม่
มากูลองเอง
กูลองเองโอเค
อาจารย์
เอาเลยเพลง
เอาเพลงสนุกด้วยได้บ่
ฮะเออเพลงสรุปครับของหนึ่งลุงที่ว่าเล่นได้ป่ะจันเต๋าเจ้า
เพลง
ลองได้ดีป่ะเนี่ยลอง
เออ
เห็นว่าเห็นว่ากูว่ามีเสียวลอง
ลองมัน
เคยได้ยินพอเก๋ร้องกันเดียววะ
เพลงเลย
ลองให้มันชัดเจนนะ
สรุป เอาเก๋ มันจีแมนมั้ง
เอาอย่า
ได้บ่เต๋า
อยู่ในวงการมาสามสิบสี่สิบปีไม่ธรรมดา
อ่า
นี่
โอ้ย
อาจารย์อาจารย์เพิ่นบ่กล้าเล่น
อาจารย์เรียนมาเลยครับสรุป คือไอ้จบ นี่
นี่ละ
นี่
มาเส้นน่ะนี่เพิ่นจะบาทนี่ล่ะ
อุ้ย
จะไปไกลมันได้ลูกมันกัดเด้
เอาขอเสียงหน่อยเลย
ไอ้เหี้ย
ชู
โอ๊ย
ฮะ
ร้องมันชัดเจน
ลองไปอยังได้เอาลองลองมันสิหลงเพลงมันสิหลงเพลงเอา
มึงสิมาฉุกจังไหน
กูร้องได้เยอะนักดนตรีมันเล่นบ่ได้
สรุปสรุป สรุปว่าเป็นฉุบเนี่ย
เออแต่
มาห้องไงมันเต็มนะอาจารย์เด้อ
เออ
สรุป คือ